สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กับสบายดี FC พังลาวพังไทยและต่างประเทศเด้อ มื้อนี้สาวลิงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำบุญเนาะ พาย่าไปเฮ็ดบุญนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่อนที่เราจะไปก็ไกลเติบเนาะ มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าจักโมงจะฮอดเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงปลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดสาวลิงจะให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราจะขับรถกันไปเลยเนาะ เพราะว่าเราขับรถของเพิ่นกันพ่อแม่พี่น้อง ไปพ้อกันอยู่พุ้นเลยพ่อแม่พี่น้อง มาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่มีไผเลยเนาะ มีแต่เฮาสองคนกับย่าเนาะ จะมาขอพรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องฮู้บ่ว่า นี่แม่นอยู่ไสเนาะ เฮาสิมาขอพรนำเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้แม่นวัดธาตุพนมน้อยนะเด้อพ่อแม่พี่น้อง วัดธาตุพนมอยู่ลาวเฮาเนาะ เข้าหั้นแล้ว เข้าในเด้อ เออ เข้าไปในเลยเด้ หมู่ปงหมู่วางอยู่ นี่เนาะ คือวัดธาตุพนมน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านประเทศลาวเฮานี่แหละ แถวจุ่มเจือเฮานี่เนาะ จะนับถือเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง นับถือและศรัทธาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวลิงก็ได้โอกาสมาขอพรนำเพิ่นเนาะ ก็ขอให้ครอบครัวผู้ข้าอยู่ดีมีแฮงเนาะ แล้วก็ FC ทุกๆท่านพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงนำกันเด้อ มั่งมีสีสุขเนาะ เดี๋ยวสาวลิงขอพรกราบไหว้กันเด้อพ่อแม่พี่น้อง มือบ่เปียกบ่
เริ่มไม่ดังไม่ดิ่ง
<laughs>
บีบอีบอกบัดนี้ เออ
เฮาก็ได้ขอพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กับพรนี่กะ พรใดที่ประเสริฐ พรใดที่ล้ำเลิศ ขอให้เกิดแก่ครอบครัวสาวหลิงและทุกๆ ท่านเด้อ ที่เข้ามาฮับชมฮับฟังและติดตามเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะสาวหลิงหาก็เคยได้มาเทื่อที่สองนี่เนาะ เพราะว่าตอนนั้นยกยอดโซฟาทางเข้าก็คือยอดนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวหลิงก็ได้มาเนาะ แต่ว่าบ่ได้ดึงนำเพิ่นเนาะ เพราะว่าสาวหลิงถ่าแต่เช้าจนค่ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จน 3 โมงเกือบ 4 โมงแลงเนาะ สาวหลิงก็เลยถ่าบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันค่ำแล้ว สู่เฮาก็เลยเมือเนาะ แต่พอสาวหลิงเมือบ่ฮอด 10 นาทีเพิ่นก็ดึงขึ้นเนาะ ก็เลยบ่ได้ดึงนำเพิ่นเนาะ มาทำบุญก็พลาดโอกาสเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเนาะ ขอโทษขออภัยเนาะ เว้าผิดเว้าถูกกะ มื้อนี้ได้มีโอกาสเนาะ มากราบมาไหว้เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาก็บ่มีไผเนาะ มีแต่สาวหลิงกับย่าสองคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าบ่สับสนวุ่นวายเนาะ แต่ถ้าจะเป็นเทศกาลงานบุญอีหยังคือคนจะหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่นี่มีแต่เฮาสองคนเลยมื้อนี้ เดี๋ยวสาวหลิงจะพาเบิ่งอ้อมๆ วัดเนาะ ว่าบรรยากาศวัดพ่อแม่พี่น้อง สาวหลิงสังเกตเห็นนั่นอาจวัดสององค์เนาะ แล้วก็ยาพ่อองค์หนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขอให้สมหวัง ขอให้สมหวัง โดย หมากเต็มๆ อยู่เด้ ก็มีแต่ฮ่มเนาะพ่อแม่พี่น้อง กว้างเติบเนาะ แต่ถือว่ายังป่าบ่หลายเนาะ มันมีแต่กกไม้น้อยๆ น้อยๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โซนนั่นก็จะเป็นโซนบ่อนไหว้พระเนาะพ่อแม่พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกัน อันนี้ก็จะเป็นบ่อนที่เฮากราบเฮาไหว้พ่อแม่พี่น้อง น่าจะเป็นประตูโถงกงทางเข้าเนาะ ประตูโขง ลมลื่นเย็นดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าบ่อนที่สาวหลิงยืนนี่คือต้นบกใหญ่เด้อ นี่ ใหญ่พอบ่พ่อแม่พี่น้อง ต้นบักใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งสวนนั่นกัน
หลายปีอีหลี
ต้นหมากสมพอ มีแต่ต้นไม้ขะยูงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ต้นน้อยๆ น้อยๆ นี่มีแต่ต้นไม้ขะยูง เพิ่นปล่อยปลาเนาะ บ่เห็นโตปลาเนาะ น้ำมันแบบว่า น้ำมันจะเขียวแล้วนะ น้ำเขียวแล้วปลามันลี่เนาะพี่น้อง โอ้ย อ้อมๆ นี่มีแต่เขาอันติดรถไถดำไฮ่ดำนาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังแต่สาวหลิงนี่แหละยังบ่ได้ดำเนาะ สาวหลิงบ้านพีนนี่กล้าหาก็ได้คืบหนึ่ง วันนี้กะสาวหลิงก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้องกลับเลยเนาะบัดนี้ นี่พาพ่อแม่พี่น้องมาเอาบุญนำกันเด้อ ขอให้ FC ทุกๆ ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมดังความมุ่งมาดปรารถนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มาเอาบุญนำกันเนาะ มื้อนี้สาวหลิงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะ ขอให้ทุกๆ คนที่เข้ามาติดตามฮับฟังฮับชมสาวหลิงนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะสาวหลิงเว้าฮอดไสแล้วเมื่อกี้นี้ลืมแล้วเนาะ ภาพบรรยากาศเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือวัดธาตุพนมน้อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง กะเป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะ มื้อนี้เฮาขี่รถมาแต่ 8 โมงปลายเนาะ ตอนนี้ก็เข้า 9 โมง 9 โมง 40 ปลายเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ชั่วโมงปลายเนาะขี่รถ ก็ถือว่าเมื่อยเติบเนาะ แต่ก็คุ้มค่าเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ได้มาเนาะ ที่ได้มาเห็นได้มาขอพรนำเพิ่น ก็มาตอนนั้นก็พลาดไปแล้วโอกาสหนึ่งเนาะ คือมาแล้วสาวหลิงก็บ่ได้ยกยอดช่อฟ้านำเพิ่น เพราะว่าเฮาถ่าแต่เช้าจนค่ำแล้ว บัดนี้เฮาก็อดบ่ได้นั่นแหละเนาะ คิดว่าเพิ่นยาค่ำกว่านั้น สาวหลิงกะมาอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องหมดหมู่สู่คนเด้อ พ่อแม่ลุงตาหมดทุกผู้สู่คน FC ทุกๆท่านเนาะ ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสาวหลิง ก็ให้อยู่ดีมีแฮง มั่งมีสีสุขเนาะ ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพร่างกายแข็งแฮง มีแต่คนฮักคนแพงเด้อ ไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยเนาะ เดินทางทางเรือทางน้ำกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะสำหรับคลิปนี้กะจะขอจบส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเด้อพ่อแม่พี่น้อง กะสิสู้ต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถึงว่าสิบ่มีหยังติงนิงก็ตามเนาะ เพราะว่าคนเฮามันก็ต้องสู้ต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> อัญญาสิหัวขวัญแล้วเนาะ มาแต่ถ่ายวิดีโอ บ๊ายบาย พ้อกันคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง โชคดีทุกๆท่าน